สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับควีนอลิซาเบธที่2ได้รับการฉีดวัคซีน ควีนอลิซาเบธที่2แห่งราชวงศ์อังกฤษ พระชนมายุ 94 พรรษา ทรงรับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เมื่อเดือนที่แล้ว วันนี้พระองค์ทรงร่วมประชุมสายแบบวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ควบคุมดูแลการจัดส่งวัคซีนทั่ว4แคว้นแห่งสหราชอาณาจักร ฉีดวัคซีนมันเร็วมากเลย พระองค์ตรัส ฉันได้รับจดหมายจากผู้คนมากมายที่ต่างก็บอกว่าการรับวัคซีนมันง่ายมาก แล้วการฉีดวัคซีนมันไม่เจ็บเลยนะ พระองค์ตรัสจากประสบการณ์รับ วัคซีนด้วยพระองค์เอง ตอนนี้ประชาชนในสหราชอาณาจักรกว่า 18 ล้านคนได้รับวัคซีนโดสแรกกันแล้ว รวมถึงนักร้องดังเอลตันจอห์นและนักแสดงชื่อดังคนอื่นๆ ที่ออกมากระตุ้นให้ประชาชนรับการฉีดวัคซีน สมาชิกในพระราชวงศ์อื่นๆ ทรงพยายามกระตุ้นให้พสกนิกรอย่าปฏิเสธการฉีดวัคซีน อาทิเจ้าฟ้าชายชาร์ล และเจ้าชายวิลเลียมที่เสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนบ่อยครั้ง เพื่อขอบคุณเหล่าอาสาสมัครที่ทำงานอย่างหนักเพื่อประชาชน อย่างไรก็ดี ดยุคแห่งอิดินบะระ เจ้าชายฟิลิปพระสวามีแห่งสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่2ซึ่งพระองค์จะทรงมีพระชนมายุครบ 100 พรรษาในเดือนมิถุนายนนี้ ยังประทับรักษาพระวรกายอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงลอนดอน ล่าสุดแพทย์และสมาชิกในราชวงศ์ที่เสด็จเยี่ยมเจ้าชายฟิลิปทรงตรัสว่า เจ้าชายฟิลิปทรงมีพระวรกายที่ดีขึ้นมากแล้ว ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย